มากเลย เฮ้ยเนี่ยอีกแล้วดาวแล้วเนี่ย โอ้ยมันยิงเขาใหญ่เลย เนี่ยยิงดาวอีกแล้ว เนี่ยดาวอีกแล้ว โปรปะ คือมันโปรไหมอ่ะ มันรู้ด้วยเนี่ยเห็นปะว่าผมก็รู้เหมือนกันเพราะว่าผมรู้ เนี่ย มันยิงอีกแล้วอ่ะ น่าสงสัยโอ้ย มันก็ปัญญาอ่อนเลย
บอ ไอ้นี่บัวเห็นไหม
สวัสดีครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมเล่นด้วยได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
ดอกเล่นด้วยไม่ได้เหรอ หลังเข้าบ้านเขียว ดาวหัวแตกแล้วเฮ้ยเอาดี หัวแตกอีกแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
มีหลายคนมากเลยครับเม้นเข้ามาในช่อง NDPP ว่าพี่ครับแต่งตัวดีๆหน่อยใส่กล้ามทองอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นให้ดูหน่อยโอ้โหพี่ใส่แต่ตัวดำๆแต่งตัวลายอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ใส่กล้ามทองได้ไหมครับผมอยากเห็นพี่เล่นกล้ามทองจังเลยแล้วผมความที่ผมรักคนดูแล้วก็ตามใจคนดูนะครับผมก็วันนี้ก็จะเลยมาแต่งตัวกล้ามทองแล้วก็ใส่ปีกนกผมไม่รู้ว่าตึงไหมนะแต่ว่าก็อาจจะน่าจะดูดีขึ้นมาหน่อยนึงนะแต่ว่าถ้าใครที่แบบมีสไตล์การแต่งตัวที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็ถ้าผมไม่มีสิ่งนั้นผมก็จะไปซื้อรหัสมานะครับผมแล้วก็มาแต่งให้ดูเลยเอาโอเคไหมถ้าทุกคนต้องการนะก็คือแบบบอกมาเลยครับผมอยากให้ผมแต่งตัวแบบไหนลงไปเล่นก็ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะกดแรงไปนะครับผมซึ่งมีคนบอกอีกนะครับว่าพี่ครับผมอยากเห็นพี่เล่นในคอมบ่อยๆจังเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเล่นในคอมให้ดูนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นในคอม
วันนี้จะพามาสุ่ม ID หมัดไม่มีเกลืองบ 49 บาทกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้หมัดอะไร เฮ้ย ได้หมัดมังกรครับทุกคน เข้าเกมแล้วมีหมัดจริงๆด้วยโคตรคุ้ม แถมเว็บนี้เขายังแจก ID ทุกวันถ้ามาตอนปล่อยจะได้เลย และมีบริการเติมเพชรใช้เพียงแค่ UID มีรหัส Free Fire ขายด้วยราคาถูกมาก และเพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะกดแรงไปนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะสุ่มไปคนเดียวนะครับเอ้ยผมหาทีมไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวผมจะหาสุ่มแชทโลกเข้าไปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Grandmaster ไม่ใช่เกือบ Grandmaster อยู่ที่ Master นะครับผมจะติด Grand อีกหนึ่งดาวเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะขึ้น Grand ไหมนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวเราจะหาตี้กันก่อนนะครับผมว่าเราจะได้ตี้เล่นไหมนะครับ โอเคตอนนี้โอเคนี่มีหนึ่งว่างโอเคไม่ได้วะ โอ้ยได้แล้วทุกคน อยู่คนเดียว ผมจะหาตี้ที่เขาเปิดไมค์นะผมจะพยายามหาตี้ที่เปิดไมค์ก็ใครที่แบบเปิดแชทโลกบ่อยๆก็อาจจะได้เห็นผมเข้าไปบางคนก็อาจจะได้เจอผมแล้วด้วยนะเอานี่แรงแกนนี่ กับคอมด้วยผมไม่รู้เขาจะเปิดไมค์หรือเปล่านะ ไม่เปิดไมค์เหรอทุกคน ไม่เปิดไมค์ผมก็ไม่เล่นครับ ต้องหาตี้ที่เปิดไมค์นะใครที่แบบเปิดแชทโลกบ่อยๆก็อาจจะเจอผมเข้าไปบ้างโอ้นี่เปิดไมค์แล้วด้วย
เฮียอะไร ปัญญา
โอ้ย มันก็ปัญญาอ่อนเลย
บอ ไอ้นี่บัวเห็นไหม
สวัสดีครับ
เอาไม่เอาไม่เอา
ผมเล่นด้วยได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
ดอกเล่นด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
หน้าวะ
แม่เขาเล่นด้วยได้ไหมอ่ะพี่ อ้าว เพื่อนไปแล้ว โอ้ยผมสุ่มมาเจอโปรป่ะเนี่ยทุกคน ชื่อมันแบบ Oh my god ผมกลัวมันจะเป็นโปรอ่ะ PPL 4.9 Oh my god ทุกคน ถ้าผมเจอโปรเจอสคริปต์ขึ้นมาแล้วผมอาจจะโดนแบนได้เลยนะครับ เราจะสุ่มมาเจอโปรจริงๆเหรอครับเนี่ยอันนี้ผมสุ่มมากับน้องสองคนเนี่ยโปรอย่างมากเลย เฮ้ยเนี่ยอีกแล้วดาวแล้วเนี่ย โอ้ยมันยิงเขาใหญ่เลย เนี่ยยิงดาวอีกแล้ว เนี่ยดาวอีกแล้ว โปรปะ มันยิงดาวอีกแล้วอ่ะทุกคน คือมันโปรไหมอ่ะ มันรู้ด้วยเนี่ยเห็นปะว่าผมก็รู้เหมือนกันเพราะว่าผมรู้ เนี่ย มันยิงอีกแล้วอ่ะ น่าสงสัย ทุกคนครับ ผมว่าโปร 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์ ยังไงก็โปรอ่ะ ไม่โปรก็สคริปต์อ่ะผมรายงานไว้ก่อน อาจจะยังไม่แน่ใจเกมหน้านี่มันจับสไนแล้วเตรียมตัวหัวแบบปัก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 อย่างนี้เลยนะทุกคนเตรียมตัวเลย หัวแบบปักปักอ่ะสุ่มมาเจอโปรในเกม Free Fire อ่ะ ไหนใครเจอโปรกันบ้างเนี่ยต้นซีซั่นใครเจอโปรกันบ้างเนี่ยผมเจอโปรบ่อยมากเลยนะผมบอกเลยผมเล่นในคอมผมเจอโปรบ่อยมาก อ่ะผมว่ามันยิงแบบผมไม่ต้องทำอะไรเลยคอยดูเนี่ยมันยิงโดนอีกแล้วอ่ะโปรล็อกชัวร์เนี่ยล็อกผมไม่ชุบด้วยมันล็อกอย่าไปชุบมันนะมันโปร ปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่ชุบด้วยอ่ะโปรล็อกอ่ะผมไม่เล่นด้วยหรอก โปรล็อกชัวร์อันเนี้ยผมเจอมาบ่อยแล้ว ดาว ได้หนึ่งเลย ไม่น่าจะเพิ่งหัดเล่นในคอมปะ ดาวหนึ่ง ตัวเดียว สวย อ๋อสไนไปไหนอ๋อสไนอยู่นี่ได้สไนแล้วเว้ย เฮ้ยนี่มันโปรปล่อยมันไป แม่งมันจะเล่นทำไมวะทุกคนผมไม่เข้าใจเลยมันจะเล่นโปรทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจว่าจะเล่นโปรกันเพื่อ เราซื้อปืนอันนี้ไว้ แบบมันล็อกอ่ะยังไงก็โปรล็อกอ่ะผมเชื่อเลย 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าโปรล็อกชัวร์ สภาพเนี้ย เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรบายพาสหรือว่าพาเนลนะ เขาเรียกกันนะชื่อมันอะ
Enemy nearby detected.
ออกมาดิ เนี่ยมันล็อกอีกแล้วอ่ะทุกคนเนี่ยมันล็อกชัวร์ มันสับเร็วด้วยนะรอมันได้2กระบอกผมบอกเลยมันสับปักปักปักเลยทุกคนเชื่อผมมันไม่มีผิดไม่มีพลาด นี่101เวล9เห็นปะชัวร์ ชัวร์ป้าบเนี่ยเน็ตมันหลุดแล้วด้วยดูมันเปิดโปร ทุกคนดูแล้วกันเนี่ยมันล็อก เรียบร้อย ยังไงก็ 100% 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ดูจากการเล่นรู้เลยดูจากชื่อผมรู้เลย 100%
Need equipment. Resources here.
ชัวร์ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลย 100% เนี่ยล็อกอีกแล้วอ่ะมันรู้ด้วย มันรู้มันยิงดิทุกคน ที่ผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้เลยเว้ย มันล็อกกันหมดแล้วอ่ะ ผมไม่ต้องทำอะไรได้เลยยังไงก็โปร 100% อ่ะ
Enemy nearby detected.
แล้วผมได้ดาวฟรีไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> เฮ้ยมันโปรเนี่ยผมกดรายงานไปแล้วเดี๋ยวมันโดนแบนชัวร์เดี๋ยวผมมาลงให้แต่ว่าคลิปนี้ก็ดูไปก่อนนะว่ามันโปรจริงๆถ้าใครแบบจะเถียงกับผมอะเม้นมาเลยบอกเลยว่ามีหลักการไหนมันโปรชัวร์ตัวเนี้ย151ดาวแล้วผมน่าจะแกนแล้วทุกคนโปรแบกขึ้นแกนด้วยกดมาเจอโปรเฉยไม่ได้ตั้งใจจะเจอกันนะมันกดมาเจอเองอะอ๋อผมจะไม่ขึ้นแกนเลยเหรอ อ๋อจะขึ้นแกนอีกดาวหนึ่งอีกดาวหนึ่งผมจะขึ้นแกน
ตะบุกก็ให้มันเล่นด้วยเลย เผื่อมันจะเปลี่ยนตัว ตัวจะเปลี่ยนได้
เฮ้ยเจ็บเจ็บ ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไง เจ็บอะ เจ็บทุกตัวเหรอมันแรงแดงอ่ะยิงเลยดาวฟรีด้วยเกมนี้กูขึ้นแกนแล้วอ่ะ เพราะเกมนี้ผมขึ้นแกนแล้วเนี่ย สวยนั่นแหละ อยู่ไหนวะ เฮ้ยมาแล้วตรงกลาง ตรงเสาตรงเสา โอ้ไอ้บอลบังไว้ ดาว
โอนโตตรงกูตัว
เจ็บไหม
ไม่เจ็บยิงไม่โดนเลย
เอาร้อย หลังเข้า เจ็บ โอ้ยเกือบตุยว่ะ ผมพี่เกือบตุยพอดีเลยยังได้อยู่ นี่ก็บอกแต้มเต็มแล้วยิงหัวไปแล้วตัวนึง จับปืนอื่นได้แล้ว แต่ไม่เป็นไรเราอยากจับสไนต่อเพราะเราชอบ
เดียว
เกมหนึ่งถ้าดันแต้มปืนก็นะครับ เราก็จะใช้สไนยิงหัวตัวหนึ่งแล้วก็เล่นปืนอื่นได้เลยครับเพราะว่าถ้าเรายิงตัวหนึ่งดาว
เอ๊ะแล้ว
ยิงได้ตัวหนึ่งปุ๊บแต้มบวกเต็มแน่นอนครับยิงหัวหนึ่งตัว แบบไม่ต้องเล่นสไนได้อีกเลยจะได้แบบทำเกมชนะ ต้องชนะด้วยนะถึงบวกเต็มเพราะงั้นเราต้องไปเล่นปืนชาร์จช่วยเพื่อนเนี่ยเพราะเรายิงหัวได้แล้ว แต่ถ้ายิงหัวไม่ได้ก็ยิงตัวครับ4ตัว4คิวนะครับไม่ใช่4ตัวแบบยิงโดนนะ4คิวเท่านั้น ดาว ขึ้นบน ขึ้นบนขึ้นบน
วันนั้นมันกูตีมันบอก
บนบ้านแอลมีนะบนบ้านแอลมี
ผมตี20มันบอกเห็นแล้วเสี้ยน
เฮ้ย โอ้โหอยู่นี่ก็ไม่บอก
ขอแตกหนึ่ง
สวยบ้านแอลมีนะนิวบ้านแอลหมดเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย เอ้า
บ้านเขียวบ้านเขียว ดาวหัวแตกแล้วเฮ้ยเอาดี หัวแตกอีกแล้ว นี่พีมันตึงว่ะ
ใคร
ไม่เปิดยาว
อะไรกูเนี่ยที่กู
ถามบอกดิพี่นิว
ตรงไหนล่ะ
แล้วใครมาเล่นสไนกับกูเนี่ย นู่นหลังบ้านสุดเลย มาเหลือกี่ตัว ตีขึ้นอยู่เลยนิว ตรงไหนวะตัวหนึ่งอ่ะ สวยชนะแล้วได้ดาวแล้วเว้ยขึ้นแกนแล้ว ปรบมือ ขึ้นแกนแล้วครับ <coughs> ทำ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 เดี๋ยวดูแต้มสไนนะครับทุกคนเห็นปะแต้มสไนบวกเต็ม เห็นไหมครับบวกเต็ม80เลยนะครับผมซึ่งเรายิงไปเยอะอยู่พอสมควรเนี่ยก็เลยบวกเต็มครับผมก็ ไปเราขึ้นแกนกันเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูขึ้นแกนเลยนะครับ เรียบร้อยขึ้นแกน master ไปเรียบร้อยแล้วเห็น ก็นี่นะครับเราก็ขึ้นแกน master กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่ขึ้นแกนก็อย่าลืมไปขึ้นแกนกันด้วยนะครับ